สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายก็จะพาทุกคนมาอัปเดตต้นคะน้านะคะ ที่ได้ปลูกไว้ในล้อยางเนาะเป็นต้นกล้าผักคะน้าที่ต่ายหว่านเมล็ดเองนะคะคะน้าฮ่องกงนะ แล้วก็วันนี้เห็นต้นเขาเริ่มยืดนะคะ เริ่มเจริญเติบโตนะคะต่ายก็จะชวนทุกคนมาใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นการใส่ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยคอกหมักนะคะ หรือว่าขี้วัวหมักนั่นเองนะ ที่ต่ายจะนำมาใส่ในวันนี้ค่ะ อันนี้ที่เห็นว่าแบบเปียกๆชุ่มชื่นไปนะคะต่ายเองก็เพิ่งรดน้ำไปแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะครบเวลาแล้วที่จะต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เลยได้มาถ่ายการใส่ปุ๋ยให้เพื่อนๆชมนะคะ เราก็จะถึงแม้ว่ารดน้ำไปแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยไปเลยในวันนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการรดน้ำเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะทุกคน เอาละค่ะต่ายเตรียมกระบะไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักปุ๋ยหมักกันค่ะ ขี้วัวหมักนะคะต่ายก็ได้ทำเก็บไว้นะคะ ในกระบะนะคะ ก็ทำการหมักไว้ในปริมาณแบบเยอะเลยนะคะ แล้วก็ทยอยเอามาใช้ค่ะทุกคน นี่อยู่บริเวณข้างนอกตรงนี้นะคะ ก็จะตักเพิ่มไปเลยนะอันนี้คือขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ เรามีตัวแปลงที่ปลูกผักคะน้าเนี่ยสามแปลงด้วยกันนะคะ เป็นสามล้อยางนั่นเองเนาะเอาล่ะค่ะ ได้แล้ว เราก็ไปใส่ปุ๋ยกันนะคะทีนี้ก่อนใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะพรวนดินก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน ก็จะมีการพรวนดินก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยลงไป พรวนดินก็ระวังโดนรากนะคะทุกคน อ่ะ พรวนแล้วเราก็ ตักปุ๋ยใส่ไปได้เลยนะคะ ไปแปลงต่อไปกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล้อยางที่สองแล้วนะคะ ต้นอาจจะมีแบบเอ็นเอ็นเอียงเอียงนะคะ รดน้ำ เมื่อสักครู่นี้ ต้นนี้ก็คือไม่สวยเลยเนาะ มันจะมีต้นสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ก็ปะปนกันไปนะทุกคน แต่ก็จะใส่ปุ๋ยไปก่อนนะคะ ไปแปลงที่สามกันค่ะทุกคน ในล้อยางที่สามนะคะ ตรงนี้ ทีนี้ในล้อยางนี้เนี่ยมันจะมีต้นที่แบบโดนหนอนจัดการไปนะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ ใบหายไปหมดเลย แต่ก็จะดึงออกเลยนะคะ ใบเขาหายเลยนะ แล้วก็ที่เราเห็นนะคะ น่าจะเป็นต้นกล้าของอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ ที่เกิดมาอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะให้เขาเกิดเองตามธรรมชาติเนาะ จุดนี้ด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าเป็นต้นกล้าอะไรเนาะ แต่ต่ายคิดว่าน่าจะเป็นต้นกล้ามะเขือเทศนะ เป็นการปรุงดินที่ใช้เศษผักเศษเปลือกผลไม้ที่เหลือๆจากในครัวนะคะ มันก็จะมีต้นกล้าแบบเกิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าได้ต้นกล้ามาฟรีนะคะ ถือว่าเป็นข้อดีไป อันนี้ก็จะพรวนแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ากลัวโดนต้นกล้า ต้นเล็กๆที่เขาเกิดมาเองด้วยนะต้นกล้าที่เกิดมาเองแบบนี้เขาจะมีความแข็งแรงนะคะ ทุกคนทนทานมากนะ เพราะแบบเขาสู้ทุกสภาวะมาได้แล้วนะคะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกต้นที่เกิดมาเองจะแข็งแรงทุกต้นนะ เราก็ดูดูกันเอานะเอาละค่ะ ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่จะรดน้ำเพิ่มอีกสักหน่อยนะ จริงๆก็คือรดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เรามาใส่ปุ๋ยเราก็ต้องมีการราดรดไปเพิ่มอีกสักหน่อยละกันค่ะทุกคน เริ่มจากล้อยางแรกนะคะ ที่เราใส่ปุ๋ยไปนะไปค่ะ ล้อยางที่สองนะคะ ล้อยางนี้ยังไม่ได้ปรุงดินเลยนะ ก็เลยเว้นไปมาทางนี้เลยนะคะ จะไม่ได้รดมากนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็คือรดไปแล้วนะคะ ชุ่มไปแล้วนะเสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้พาทุกคนนะคะ มาใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นคะน้านะ ที่ต่ายปลูกในล้อยางนะคะ เขากำลังเจริญเติบโตเลย เราก็บำรุงดูแลกันไปนะคะ ทีละสเต็ปทีละขั้นตอนนะคะ การปลูกผักจะรีบจะร้อนไม่ได้นะคะ ทำใจร่มๆเย็นๆนะคะ ค่อยๆดูแล ค่อยๆบำรุงไปนะคะ ทุกคน ใครที่ปลูกพืชปลูกผักอะไรอยู่นะคะ อัปเดตพูดคุยกันได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ